วันนี้มีตัวท็อปสุดตารางมาแนะนำค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High รถปี สิบเก้า คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะ สีดำสวยงามมากๆ คุมโทนสุดๆเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ แถมฟังก์ชันออปชันเนี่ยมีให้ครบครันจัดหนักจัดเต็ม ต้องชมคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ่ายให้ดูแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลูกหมูนะคะ มีรถมานำเสนอหนึ่งคันพี่ๆค่ะ คันนี้ได้ตัวท็อปสุดตารางไปเลยนะคะ กับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High รถปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โล ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากมาทดลองขับนะคะ หรือว่าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กลัวมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามทางได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ แต่ว่าอยากออกรถกับลูกหมูนะคะ บอกเลยว่าดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลย มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High รถปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟ daytime ไฟ daylight ไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ คุมโทนไปกับตัวรถแบบนี้เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยลักยิ้มแต่อย่างใดเลย รถที่เพชรยนต์การันตีโครงสร้างให้นะคะ ว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของโป่งคุมล้อและตัวยางกันบ้างนะคะ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะได้แม็กปัดเงา two-tone นะคะ เป็นล้อเดิมอลลอยโรงงาน คันนี้นะคะได้ในส่วนของยางโยโกฮาม่าแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวเช็คยางให้ ยางเนี่ยอาจจะเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้เอาไปใช้งานได้ยาวๆด้วยนะคะ คันนี้นะ กระจกเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเดิมนะคะ โรงงานทั้งสี่บานเลยนะคะ คันนี้นะคะภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำแดงนะคะ เรามาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้ค่ะ พี่สวยงามคุ้มค่าน่าใช้เป็นทรงสปอร์ตเลยก็ว่าได้เนาะเบาะนะคะจะได้ในส่วนของเบาะหนังด้วย นะคะคันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะคะเบาะหนังจะเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะคะแล้วก็มีคลิปสีแดงทรงสปอร์ตสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะพี่ แล้วก็ความกว้างขวางเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะโครงสร้างตัวรถฝั่งประตูค่ะพี่หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขแบบนี้เลยนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะแผ่นเพจต่างๆมีให้ครบคันสามารถเช็คได้ตรงกับหน้าเล่มตรงกับตัวถังแน่นอนนะคะหัวน็อตฝั่งด้านล่างนะคะก็ไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขมั่นใจได้เลยนะคะว่ารถเนี่ยไม่ได้โดนชนมาแน่นอนนะคะคอนโซลต่างๆด้านบนไม่มีรอยเจิมเลยนะสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะพี่ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นะพี่ๆถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะห้องโดยสารด้านหลังก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังเช่นเดียวกันนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแล้วก็การันตีโครงสร้างให้นะคะด้านท้ายของเขานะคะก็จะได้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วเรียบร้อยนะคะมีโครเมียมคาดให้หนึ่งเส้นแบบนี้มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ให้แล้วครบคันค่ะสำหรับคันนี้ได้ทะเบียนตามนี้ไปเลยรถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดฝาท้ายให้พี่ๆได้รับชมหน้า ห้องโดยสารนะคะที่ไว้ใช้เก็บของกันนะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารที่ไว้ใช้เก็บของกันจุของได้เยอะมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เอ่อที่เก็บของเนี่ยลึกเข้าไปด้านในเลยเนาะเหมาะสำหรับนะคะคนที่สามารถนะคะขนของได้เยอะๆจริงๆนะคะหรือไป outing ด้านนอกอะไรประมาณนี้นะคะก็สามารถขับรถเดินทางไกลได้สบายๆมียางอะไหล่มีแม่แรงให้ครบคันความปลอดภัยมีให้ครบนะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานของไทยโคอิโตะนะคะฝั่งฝากระโปรงด้านหลังนี้นะคะหัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับรอยขันรอยไขรูกลมต้องเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ดูได้เลยนะคะทุกจุดนะคะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะการันตีให้นะคะดูนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยรถสวยแบบนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นนะคะกับตัว โตโยต้า VIOS หนึ่งจุดห้า High รถปี สิบเก้า นั่นเองไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะคะได้กุญแจ keyless แบบนี้ได้ปุ่ม push start กระจกปรับข้างปรับแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง นะคะภายในเขาจะมีอะไรให้บ้างนะคะพี่ๆดูกันที่หน้าปัดเลขไมล์ก่อนเลยนะเลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะพวงมาลัยนะคะไม่มีร่องรอยการถลอกแต่อย่างใดนะเป็นหุ้มหนังสามก้านแบบนี้เป็นแบบ multifunction นะคะจอ touch screen นะคะเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุบลูทูธได้หมดเลยค่ะพี่นะ อ่ะนี่เลยนะคะ ยู เอส บี T-Link วิทยุบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดเลย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ มันก็จะมีผลแสดงหน้าจอตรงนี้เลย มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยความปลอดภัยเรามีให้แน่นอน คันนี้จะได้ในส่วนของ Air Auto ด้วย สามารถปรับได้เลย สบายๆ ชิวๆนะคะ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที เจ็ด สปีดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าอัตราการเร่งดีมากๆเลยนะคะ และคันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ด้วยนะคะ หรือ นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบความประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยนะพี่นะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะ อ่ะไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ หน้าห้องเครื่องของเขานะคะ จะสวยกริบแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถเป็นหลักเลย ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขันรอยไขแบบนี้นะพี่ๆ เม็ดอาร์ตรูกลมทุกอย่างยังต้องอยู่ครบนะคะ แก้มซ้ายนะ พี่ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้นะคะ คันหน้าต้องเป็นสีดำต้องไม่มีร่องรอยการโป๊สีนะคะ นี่คือรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีการโป๊สีมาแน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพดีแบตเตอรี่ของหายเอ่อของเหลวต่างๆ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเลย คันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี กำลังแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า อัตราการเร่งดีมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย ใครสนใจคันนี้รีบทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ รายได้ สองเท่าของค่างวด สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคันนี้คนเดียว จบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย สนใจคันนี้ทักมาได้เลยนะคะสำหรับพนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโร และกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระ แต่ว่ามีบัตรเครดิตสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อรถกับลูกหมูได้เลย ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆเพิ่มเติมนะคะ สนใจคันนี้ทักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง แอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีค่ะ